วัสดีครับตอนนี้ผมไอโอเคที่เช่นเคยวันครับวันนี้ผมก็มาเล่นในโหมด เกาะสวรรค์ฮะหรือโหมด ใช่แหละเกาะสวรรค์ ผมมายิงบอทฮะเทพยิงบอทนะฮะจ้าแต่กับบอทแต่คนผมไม่จ้าเลยนะฮะ มาดูกัน เขาตัดไปผมที่ผมกระโดดเลยนะ ลงไปเลยจ้าลงพริกด้วยจ้า ก็มาเด็กครับ คือผมก็พาข้างนอกครับไม่ได้พาข้างใน ถ้าผมพาข้างใน มันไม่ได้เก็บเสียงนะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมสร้าง ห้องเก็บเสียงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ของภาคข้างนอกนะฮะ วันนี้เล่นกับ อาลีนะฮะหรือไอแดงนะฮะ ผม แล้วก็เจมก็จะแจกนี่ด้วยนะฮะ ก็จิฮะ ลิงอินวัน น่าจะวันนี้นะฮะ ส่วนอาวีเรื่องกันต่อนะฮะมีคนโทรมาเมื่อกี้ฮะ ช่วงที่ผมตัดพอดี ก็มาเลยนะฮะได้ UMP แล้วนะฮะ M14 ด้วยนะฮะ เล่นกับไอแดงหรือไม่ก็อารีนะฮะช่องเขาก็อย่าลืมไปติดตามได้นะฮะ ผมเล่นกับเขาไป2 ครั้งแล้วนะฮะ ตกใจมืดเลยนะนึกว่าคน ก็มาเลยนะฮะ มาแล้วจ้า โอ้ เอา มีคนยิง ไอแดงด้วยนะผมว่าจะไปช่วยฮะเอาฮะสุดท้ายเป็นบอทฮะ ยิงไปก่อนเลยนะฮะ ยิงไปช่วยเขาด้วยนะฮะ ไม่ใช่อะไร เอาได้สกามา อย่างนี้ก็สวยดีฮะ ผมชอบชุดกระจิตรงหางนะฮะ ตอนเวลาวิ่งดูดิ เนื้อ ดูเด็กครับ อ้าวคนอยู่ตรงนั้นผมยิงฮะ เอ้า มีคนลัด โอ้โหมีคนลัด เกิน มีคนลัด ก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่อง ไอแดงด้วยนะฮะ35 คนนี้ขอหมดได้ไหมฮะ มา ให้เดาะมาให้ทุก มาให้เลยไม่ให้นะไม่ให้ ไปแล้วจ้าเทพนะผมมาเทพยิงบอท เอาฮะได้ โอ้เห็นสโคปกับกริบมือ น่าจะกริบมือนะฮะผมก็ไม่ค่อย ช่วงนี้ผมก็ไปฝึกฝีมือฮะ ไปฝึกฝีมือใน ROV นะฮะ ใครอยากให้ผมทำภารกิจขึ้นแรง แรงไฮไลท์ขึ้นนะไฮไลท์เฉพาะไฮไลท์เฉยฮะ มันแบบจะทำยากหน่อย ไฮไลท์ขึ้นแรง Plat 3นะฮะ Plat 3ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะ ถ้าไม่ถึง100ไลค์ผมก็จะไม่ได้ทำนะฮะ พยายามให้ถึง100ไลค์ด้วยนะ เล่น เอา ไปแล้วจ้า โทษนะฮะผมกินของเมื่อกี้ฮะเอานึกว่าคน โอ้โหว่าจะลากหัวฮะผมว่าจะลากหัว แต่มันลากไม่โดน โอ้โห ไปแล้วจ้า ใครเรียน โอ้โห ปวดหัวมากเลยนะหลังจากการเรียนออนไลน์ โคตรปวดหัวเลย ผมทำคลิปเมื่อวาน สับยิงโอ้โห นี่คลิปผมเมื่อวานนะเอ้ยคลิปวันนี้นะน่าจะใช่คลิปวันนี้เพราะว่าเกมน่าจะแจก ชุดก๊อตจิด้วยนะฮะ มาแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว21 คนแล้ว โอ้โหผมได้แค่2 คิว ไอแดงรักผมนะฮะมันลันไปด้วยนะ1 คิว ไม่น่าจะใช่นะ ไม่รู้ใครละตอนเมื่อกี้ ไม่รู้เลยเจ๋งจริง ไม่รู้เลยจริงจริงแล้ว โอ้เบาได้เบานะฮะ ตาแรกผมให้เขาก่อนคิวหนึ่ง เขารักผมด้วยนะไม่ใช่อะไร ก็ดูดิครับ3อะ2 3 2 3 4นะ เจนอย่า ทุกคนฮะอย่าลืมไปเข้า Free Fire นะ ไลน์ เข้าทุกวันเลยฮะอย่าลืมไปเข้านะเพราะว่าเกมน่าจะแจกบัตร นั่นนะบัตรซึม skin ปืนน่าจะใช่นะผมไป เกมโพสลง story นะฮะ ผมไปติดตามเขาเขาโพสลงผมเห็นเลย มาพูดเรื่องของพวกเราต่อนะฮะผมก็ไปวิ่งไปเอาไอ้ดรอปด้วยนะแล้วก็เฮ้ยไปน่า จะช่วยไอแดงนะฮะ แบบไหนฮะที่แบบพูด มันจะได้ยินเสียง skin ปืนนะฮะเสียงยิงปืนด้วยแล้วก็ น่าจะเสียงยิงปืนด้วยนะ บอกคอมเมนต์ด้วยนะฮะ แอปไหนที่ มีเสียงปืนด้วยนะ เพราะผมใช้ vivo มันไม่ได้ยินเสียงนะฮะ โอ้ยมันยินเสียงด้วยนะ โอ้ย บายจิต ฮอยวาย7อันโปรว่า2017น่าจะใช่นะ นี่ครับยิงนะสับยิง ยิงอะลากขึ้นหัวมันไม่ลากด้วยนะทุกคน อ้าวดาวหนึ่ง ไปแล้ว ไปแล้ว เอา ไปแล้วฮะเดี๋ยวผมไปช่วยไอแดงก่อนนะฮะเดี๋ยวมันแตกนะฮะ มันแตกนะเดี๋ยวมันจะ ลองโอ้ย ทำไมมันแตกนะฮะทำไมมันแตก ไปแล้วนะฮะมันอยู่ในบ้านนะ อ้าวมาช่วย นี่นะไปแล้วจ้า เนี่ยเอาศพผมอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ อ้าวไม่ได้อะไรเลยอะครับทุกคน โอ้โห อ้าวผมจะขับรถทำไมล่ะนี่ ไปแล้วฮะ6 คนด้วยนะ3 คิวฮะ ไปแล้วเลยนะฮะเมื่อกี้ ไปแล้ว6 คนเอ้ยประมาณ2 คนนี้ผมขอหมดด้วยนะฮะ ขอโทษนะฮะที่มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะฮะ ไปแล้ว ตาม ไอแดงไปนะฮะ อ้าวมีคนยิงหลัง อ้าวมีคนยิงหลังทุกคน มีคนยิงหลัง รู้สึกมันจะอยู่แถวนี้ด้วยนะ อ้าวไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็นเลยนะฮะไปแล้ว โอ้ข้างบน ไอแดง โอ้โหเหมือนรีบตายอะครับ ให้ผมชุบตลอดให้ผมชุบตลอด ผมมาคลิปวันนี้นะ ข้างบนนะฮะ ไปช่วยทันไหมนะได้ไหมฮะได้ไหมน่าจะช่วยทันอยู่นะ อ้าวนึกว่าติง โอ้โห ไปแล้ว เอ้า โอ้ เกิน ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ บายบาย เอ้า มันฟัดผมอีก บายบาย แบะ